อีแต๋นช่างวื่อสวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่น้องที่กำลังติดตามรับชมนะครับ วันนี้นะครับกับสิพาพี่น้องนะครับมาชมการทดสอบ อีแตนนะครับ คันนี้นะครับเป็นสีเขียว สีเขียว สีเขียวมีเม็ดมุกนะครับ มีเม็ดมุก ออก เม็ดมุกออกสีทองๆน้อยนะครับ คันนี้นะครับสเปคกระบะบรรทุกนะครับ ความยาวนี่อยู่ที่3.50 เมตรนะครับ ความกว้างนี่1.70 เมตร พับสองนะครับ พับสอง เป็นสองพับนะครับความสูงกระบะอยู่ที่1.20 เมตรนะครับ คันนี้เป็นกระบะเปิดนะครับ3 ทิศนะครับ3ทาง ข้างหลังมี กับเปิดได้นะครับสามารถเปิดได้ ปิดแผ่นเล็กนะครับไฟถ่ายเป็น LED นะครับ คันนี้นะครับเป็นโฟวิวนะครับ เพลาลอยแหนบนะครับ แหนบ2ชั้นบนล่างนะครับ เป็นเพลาลอย ขนาดยางนะครับ750ขอบ15นะครับ ด้านล่างเป็นกระทะบรรทุกนะครับ ถังน้ำมันนะครับ คันนี้เป็น ช่วงล่างรถยนต์นะครับ เบาะจะเป็นเบาะสองแบบนะครับ เบาะสองแบบ มีสิ่งแต่สามชาให้นะครับ เกวัดน้ำมันนะครับแล้วก็ไฟต่างๆ ไฟนี่นะครับไฟหน้าเหมือนรถกระบะนะครับเปิดปิดไฟรีไฟเดียว แต่นะครับ พวงมาลัย power นะครับคันนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์นะครับ4สูบ เครื่องยนต์ของ Isuzu นะครับ Isuzu 3,000 เทอร์โบอินเตอร์นะครับ 4KH1 นะครับรหัสเครื่องยนต์ 4KH1 สีเขียวนะครับ สีนี่ตามสั่งนะครับ สีตามสั่งของพี่น้องสั่งนะครับ พี่น้องมักสีใดนะครับ สามารถ สั่งได้นะครับ อันนี้สิพา พี่น้องนะครับไปชมการ ทดสอบ ระบบขับเคลื่อนนะครับ ระบบขับเคลื่อนระบบ ระบายเครื่องยนต์นะครับ พาเจ้าของรถนะครับมา ทดสอบเลยนะครับ มาทดสอบบ้านของ เจ้าของรถเพิ่นเลยนะครับ ทดสอบระบบขับเคลื่อนนะครับแล้วก็เครื่องยนต์ ทดสอบเกียร์นะครับเกียร์มีปัญหาบอนะครับ พี่น้องนะครับสนใจ สั่งจองหรือว่าพี่น้องสิโทรปรึกษานะครับ เบอร์โทรศัพท์ช่างวื่อนะครับ 0821416092 0821416092 นะครับ เดี๋ยวจะปักหมุดลงไว้นะครับใต้คลิปอีกทีนึงนะครับ ช่างวื่อเพิ่นใส่2เบอร์นะครับ ช่องทางในการรับชมนะครับ ช่องทางในการรับชมช่อง YouTube นะครับ อีแตนอู่ช่างวือนะครับ อีแตนช่างวือ เพจ Facebook กับอีแตนช่างวือคือกันนะครับ ฝากพี่น้องติดตามนะครับ การทดสอบ ไปน้ำแน่นะครับ วันนี้ก็ขอ สวัสดีพี่น้องนะครับ ไปสมิสกร สวัสดีครับ